AOZOOM THAILAND ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี คุณภาพสูง ชิปเยอรมันเทคโนโลยี เลเวลที่ หนึ่ง รุ่น Wolf Light ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สาม ปีเต็ม ไฟต่ำและไฟสูงในตัว ไฟสูงแบบ Bi LED เลเวลที่ สอง มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่น ไฟสูงแบบ Strong แอล อี ดี Laser เริ่มที่รุ่น Leo Light ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Lion King หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท Dumax Explo หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สาม ปีเต็ม ทั้ง สาม รุ่นนี้ไฟสูงแบบ Strong แอล อี ดี Laser ที่สว่างพุ่งไกลขึ้น สามารถเลือกความสว่างไฟต่ำไฟสูงได้ เลเวลที่ สาม มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่น ไฟสูง Super Laser เริ่มต้นที่รุ่น Jaguar Laser สองหมื่นเก้าร้อย บาท Dumax Omega Laser สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Megalodon Laser สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สาม ปีเต็ม ทั้ง สาม รุ่นนี้ไฟสูงแบบ Super Laser ที่สว่างพุ่งไกลที่สุด ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง สามารถเลือกความสว่างไฟสูงและไฟต่ำได้ ปิดท้ายด้วยโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ตัดหมอกรุ่น Eagle F Light ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สาม ปีเต็ม ตัวนี้สามารถกันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำความสว่างได้สูง สามารถยกไฟสูงต่ำได้ในตัว ทั้งหมดนี้เป็นเทคโนโลยีชิปเยอรมันรับประกันความสว่างมากกว่าไฟเดิมแน่นอน สำหรับใครที่พบปัญหาไฟหน้าไม่สว่างอยู่ ติดต่อมาหาเราได้เลยที่ AOZOOM THAILAND หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ